สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปคำพยากรณ์นะสำหรับช่วงวันที่เหลือนะคะในเดือนมีนาคมแล้วก็กินเลยไปจนถึง คือนับไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ นับจากวันวันที่เราออกคำพยากรณ์เนาะก็คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำพยากรณ์สำหรับวันที่วันนี้ที่อะไรสิบสอง สิบสามนะคะ สิบสาม มีนาจนถึง สิบสาม เมษายนนะคะ เอาแบบนี้เลยจะได้จำง่ายๆว่าช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรมันจะเป็นแบบกลางเดือนถึงกลางเดือนนะคะ เพราะว่าออกมาช้าแต่จะออกเป็นครึ่งเดือนก็ ประหลาดประหลาดดีนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะสำหรับเดือนเมษาเดี๋ยวเราก็มาดูต่ออีกช่วงหนึ่งนะคะสำหรับ part ที่เหลือของเมษาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าชาวลัคนาราศีเมษไพ่นะคะทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณว่าดวงช่วงนี้ประมาณไหนประมาณไหนนะคะ ฟังไปเรื่อยๆเนาะอันไหนดีก็จะได้มีกำลังใจนะ แต่ว่าก็อย่าประมาทนะคะ อันไหนที่มันไม่ดีเราก็แค่เพิ่มความระมัดระวังมีแผนสำรองเท่านั้นเองเนาะ อ่ะ อ่ะขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ราศีเมษหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ อ่ายี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง มีนาจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ เอาตามนี้ไปก่อนนะ ลัคนานะคะแม่หมอใช้เกณฑ์การแบ่งตามแบบสากลเนาะ อ่ะไพ่ประจำตัวได้ไพ่ Judgment นะคะ Judgment นะคะ เดือนนี้ช่างเจรจาอ้าวไม่ใช่ <laughs> เอาชาวลัคนาราศีเมษนะคะ Judgment มันเป็นไพ่แบบว่าอ่ะเป็นไพ่ปลดปล่อยนะคะ เดือนนี้ใครอยากจะปลดปล่อยตัวเอง อยากจะเป็นตัวของตัวเอง คุณจะได้โอกาสนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่า ฉันเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ และฉันมีโอกาสที่จะได้ใช้มันนะคะ ก็ไม่ว่า คือไม่รู้คุณอยู่ภายใต้สถานการณ์การควบคุมหรือ เขาเรียกว่าข้อจำกัดในการเป็นตัวเองขนาดไหนเนาะเมื่อก่อน แต่ว่าอยากจะพูดอะไรจะได้พูด ใครรอความจริง ความจริงจะปรากฏนะคะ ใครรอคอยคำตอบจากการสัมภาษณ์งาน จากเรื่องราวต่างๆนะคะ คุณจะได้คำตอบอันนั้นนะ มาดูซิ อ่า Nine of Cups นะคะ เงินที่รอคอยก็มานะคะสำหรับญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าลูกค้าคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ของคนภายนอกนั้นเนี่ยมันเป็นมันมันรวมถึงแบบ เรียกว่าเวลาเราไปเจรจาเราไปคุยอ่ะให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางนะคะ ให้ตรวจเช็คยานพาหนะ แล้วก็วางแผนการเดินทางดีๆนะ ควรมีแผนสำรองนะคะ แล้วก็ควรวางแผนให้รอบคอบที่สุด ระมัดระวังรายจ่ายเพราะว่ามันจะบานปลาย จากการเดินทางจากการกินการเที่ยวในช่วงวันหยุดนี้ด้วยนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบ มีไพ่แปดดาบก็ ลูกน้องอาจจะดื้อๆนิดนึงนะ บอกอะไรก็อาจจะควบคุมไม่ค่อยได้ คือสั่งงานอะไรไปเขาก็อาจจะไม่ค่อยทำนะคะ เพราะว่าคือจะว่ายังไงล่ะ ลูกน้องก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าเขาจะลาออกไหมก็ยังไม่ลาออกนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้ดื้อๆแล้วก็ อารมณ์เหมือนซังกระต่ายไม่ค่อยอยากจะทำงานนะ ขอปรับกล้องแป๊บนึง อึ๊บ อ่ะ น่าจะต่อ อ่ะ เปิดอีกสักหกใบนะคะ เด็กดาบ มีแฮงแมน มีเด็กดาบ ให้ระมัดระวังสุขภาพในช่วงของช่องท้องนะคะ ช่องท้องช่องอกเนี่ย แล้วก็ไปจนถึงกระเพาะลำไส้ ช่วงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คล้ายๆกับอาหารไม่ย่อย กินอะไรก็เขาเรียกว่าไงดี อาจจะท้องอืด อาจจะกินอาหารไม่ย่อยนะคะ แล้วก็มีกรดไหลย้อนเป็นไปได้เหมือนกัน ท่าน ท่านใน ที่เกิดทั้งลัคนาเมษนะคะ แล้วก็ราศีเมษนะ โควิดคุณยังต้องระวังอยู่นะคะ นะ ระวัง ระวัง ระวังระวังสายพันธุ์ใหม่ แล้วก็ระวังการติดจากคนใกล้ชิด การเดินทางนะคะ เดวิลหนึ่งดาบ แปดดาบ แฮงแมนด้วย คือมันค่อนข้าง เขาเรียกว่าคุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของโรคติดต่อทางเดินอากาศ แล้วมันเป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หาย มันอาจจะต้องนอนติดเตียง เพราะฉะนั้นโควิดเนี่ยมันมี potential สูงมาก ไพ่ที่เป็นไพ่อากาศนะคะ มันเพิ่มมาอีกสองใบนะ ธาตุ ธาตุอากาศเนี่ย ก็คือเด็กถือดาบ แล้วก็อัศวินถือดาบ คือพูดง่ายๆอ่ะ มันเป็นโรคแบบ ถ้าคุณเผลอ คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้ง่ายๆ ไม่ว่า คือมันไม่ใช่แค่คุณนะ บางทีคุณอาจจะติดมาจากญาติสนิทมิตรสหายนะคะ คนที่เช่น แม่ของแฟน แม่ของเรา พี่น้องของเราอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะติดมาจากอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสสูงด้วยที่อาจจะมาจากเขาเรียกว่าเจ้านายหรือคนที่ทำงานนะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อนะคะ ที่พูดก็คือให้ระวังเฉยๆแหละนะ อ่ะ มาดูเรื่องการงานสำหรับท่านที่ทำงานประจำช่วงนี้มันก็ค่อนข้าง คือมันไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับตัวคุณ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้หัวหน้าคุณทำตัวเด็กนะคะ แล้วก็หาเรื่องหาโปรเจกต์ใหม่มาให้คุณทำตลอดเวลา คล้ายๆกับ เอ่อ เจ้า เจ้าความคิด เจ้าไอเดีย สั่งงานแล้วไม่ค่อยวางแผนนะคะ นึกอะไรได้ก็สั่งทันทีนะ แล้วก็อาจจะสั่งงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ บวกกับเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ก็เหมือนกับเราอะทำอยู่คนเดียวนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆสถานการณ์ในที่เรื่องทำงานเนี่ย มันทำให้เราต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ เอ่อ คุณต้องมา lead โปรเจกต์เอง หรือว่าปลุกระดมมาสร้าง inspiration ทำให้คนอื่นเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ โน้มน้าวอะไรทำนองนี้นะคะ ค่อนข้างจะเหนื่อย แล้วก็จะหนัก อยู่นิดนึง อันนี้ก็ ไปกันที่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวถ้าจะขยับขยายเริ่มต้นใหม่ มันจะไม่ใช่เวลานะ แต่มันเป็นเวลาของการเคลียร์สิ่งเก่าๆนะคะ คล้ายๆกับเคลียร์สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยให้มันคลี่คลาย คุณจะเป็นเป็นช่วงเวลาแบบนั้นสำหรับคุณมากกว่า ไม่ใช่ช่วงที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ แต่มันมีหนึ่งดาบอะมันมี Page of Wands อะก่อนจะไปเริ่มต้นใหม่ คุณจะต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่จำเป็น ตัดเนื้อร้าย ตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเรื้อรัง ตัดปัญหาเรื้อรังทุกอย่างในธุรกิจทั้งหมดออกไปก่อนนะคะ ดังนั้นคิดดีๆ หากคุณจะโยกย้ายสับเปลี่ยนลูกน้องหรืออะไรทำนองนี้นะ อืม คือไม่ไม่เห็นลูกน้องลาออกเพียงแต่ว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะสับเปลี่ยนหรือว่ามีเกณฑ์ถูกโยกย้ายภายในเนี่ยเป็นไปได้นะคะ ท่านที่เราหางานใหม่เนาะ ถ้าล่อนใบสมัครไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เรียกสัมภาษณ์ แต่บอกก่อนเลยนะ งานใหม่เนี่ยมันยาก มันยุ่ง มันเหนื่อย มันหนักกว่างานปัจจุบันนะคะ มันมันอาจจะภาพลักษณ์ดูดีหรืออะไร แต่คุณแบบคุณมีโอกาสที่คุณจะใจร้อนได้งานใหม่คุณก็ไปปุ๊บเลย แต่บอกก่อนนะ คุณตัดสินใจไปอ่ะ ถ้าคุณอยากจะไปคุณจะได้ไปนะคะ แต่ไปถึงที่ทำงานใหม่เนี่ย คือดูดูแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่แบบที่คุณคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกก็ได้ ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วยตรงตำแหน่งงานใหม่ เจ้านายอาจจะไม่ใช่คนที่คุณหวัง เจ้านายอาจจะไร้เหตุผลมากแต่ที่กว่าที่คุณคิด สอง คือเจ้านายอาจเป็นคนต่างชาติ ซึ่งเขาต้องการอะไรที่เร็วๆ เร็วๆนะคะ งานอันนี้ก็คือเขาต้องการเร็วมากกว่างานละเอียดนะคะ เขาต้องการ output ที่เห็นเป็นรูปธรรมไม่ต้อง perfect ก็ได้ แล้วก็ใช้งานคุณหนักอะ่ะ คือเรียกงานแบบหลายๆงานในเวลาเดียวกันนะคะ ประมาณนั้นก็เน้นเร็วอะเนาะอืม ก็ค่อนข้างที่จะเครียด หากคุณไม่พร้อมที่จะปรับตัวในสถานการณ์ที่มันแบบว่า เฮ้ย ต้องไปเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ หรืออาจจะจากติดลบ คุณอาจจะต้องไปแก้ปัญหา คืองานงานใหม่นะ คือถ้าใครลุ้นๆว่า เออ งานใหม่ที่เขาเรียกสัมภาษณ์มันจะเป็นยังไง บอกเลยว่ามันคือการแก้ปัญหาเก่าๆ ที่มันคาราคาซัง คุณจะต้องไปแก้ปัญหา ซึ่งมันก็เหนื่อย มันก็ยาก แล้วก็ แปดดาบอะเนี่ยเห็นไหม คุณอาจจะต้องทำงาน เขาเรียกว่า overnight late overtime over free อะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีการเดินทางด้วย ก็เหนื่อยอะนะ อ่ะพูดง่ายๆ แต่ถ้าชอบนะคะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณอยากผอมคุณก็ลองไปดู คุณอาจจะผอมก็ได้ อ่ะ มาถึงเรื่องการเงิน การเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ มีกินมีใช้ แต่ว่า เอ่อ คล้ายๆกับ ระวังการซ่อมรถ ไม่รู้จะใช้คำว่าระวังทำไมนะ <laughs> อ่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะใช้ เขาเรียกว่าใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมรถนะคะ ระวังยางรั่วอะไรแบบนี้นะ แล้วก็หลายๆท่านก็เวลาขับขับไปเนี่ย ระวังก้อนหินดีดใส่ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ มันอาจจะไม่ใช่แค่เป็นรอย มันอาจจะเป็นแบบกระจกแตกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลอดไฟเสียอะไรทำนองนี้ได้เหมือนกัน คือรถใครโดยเฉพาะคนที่รถเก่าแล้วนะ ใช้รถมานานๆแล้วเนี่ยนะ เราใช้งานหนักๆนะคะ อันนี้ก็คุณก็หมั่นตรวจสอบดูแลดีๆนะ โดยเฉพาะก่อนการเดินทางไกลนะคะ ส่วนที่จอดรถอย่าไปจอดในตรงที่มันเป็นก็ดูดีๆแล้วกันนะ ว่าจะไปเหยียบอะไรไหมนะ อ่าต่อมาเรื่องของผู้คนกันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์แล้วก็ผู้คนต่างๆ บริวาร ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมาวุ่นวายอะไรกับคุณหรอก มองว่าช่วงเนี้ยคุณอยู่คนเดียวอ่ะจะดีกว่านะ อยู่คนเดียวแปลว่าอะไร ก็ไม่ต้องไป hang out บ่อยนะคะ การไป hang out การรวมญาติ การไปเจอเพื่อนสนิทมิตรสหาย ใส่แมสตลอดเวลานะ ก็อยากจะให้ระวังโควิดสอง ระวัง toxic people นะคะ อ่า ที่บอกว่าให้อยู่คนเดียวเพราะว่าถ้าไปเจอเพื่อนในตอนนี้หลายๆคนอาจจะมาชวนคุณไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เขาชวนสิ่งที่เขานำเสนอมันอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณในอนาคตนะ มันมีโอกาสที่คล้ายๆกับล่อลวงให้คุณตัดสินใจผิดได้ หรือสิ่งนั้นน่ะมันเป็น high risk มันเป็นความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูง เออ แบบนี้นะ คุณก็ลองชั่งน้ำหนักด้วยเหตุผลดูดีๆก็แล้วกัน แต่ระวังความโลภนิดนึงถ้าเขามาชวนทำธุรกิจ สิ่งที่เขาเสนอนะคะ มันจะแบบเหมือนกับเป็นอะไรที่ผูกมัดระยะยาว เออ ประมาณเนี้ย แต่ว่ามันดูมันดูสวยหรู มันดูน่าลงทุน มันดูเหมือนมีแต่ได้กับได้ แต่ความจริงแล้วมันอาจไม่ใช่แบบนั้นนะ ระวังถูกหลอกถูกโกงจากเพื่อนที่มาชวนไปทำธุรกิจหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยมองว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะคะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ อยู่บ้านเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างสงบสุขแล้วก็ปลอดภัยจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากกว่า อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่าอยู่บ้านกับออกไปข้างนอก อยู่บ้านมันน่าจะเป็นโชคมากกว่าสำหรับคุณนะคะ การออกไปไปข้างนอกเนี่ย คือมันเห็นสองใบเนี้ยมันไม่ค่อย work เลย การออกไปข้างนอกเนาะมันมี Chariot ใช่ไหมนี่ Chariot แล้วก็มีห้าเป็นไพ่ผิดหวังเนี่ยเป็นไพ่ของการเดินทาง เราอยากออกไปผจญภัยแต่ว่าคือออกไปเช่นอยากไปน้ำตก อยากไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราคิดว่ามันจะสวย มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยนะ ไปถึงมันก็มีแต่ปัญหา มันไม่ได้สวย มันอาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราคาดหวัง เพราะฉะนั้นก็ แล้วมันเป็นเดือนสำหรับการทำอะไรล่ะ มันเป็นเดือนสำหรับการวางแผนการคลี่คลายสถานการณ์ที่คาราคาซังทั้งหมดทั้งมวล อะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่า คุณไม่ได้ปัดกวาดเช็ดถูอะไรในชีวิตคุณนะ เดือนนี้คุณควรจะเคลียร์มันออกไปให้จบนะคะ อืม ประมาณนั้นแหละ อ่ะ โดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์นะคะ ความรักกันบ้าง คนโสด คนโสดแฟนเก่ามีโอกาสที่จะติดต่อกลับมานะคะ สำหรับใครที่โสดแล้วแบบมีแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้ว กิ๊กเก่าที่เลิกกันไปแล้วนะคะ ก็ ถ้าสมมติคือสถานการณ์ไพ่เนาะ มีโอกาสที่เขาแบบคิดได้ เวลาเขาทำอะไรผิดกับคุณ เขาจะคิดได้ เขารู้สึกเสียใจ เขาก็เลยจะกลับมานะคะ กลับมาแบบ อาจจะกลับมาขอโทษนะคะ ประมาณนี้ แต่คำขอโทษของเขา มันก็จะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเขาก็ห่วง มี มีการรักษาฟอร์มอยู่นิดนึง แต่ถ้าเขากลับมานั่นแปลว่าเขาคิดได้ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอยากกลับมาคุยกับคุณจริงๆ แต่เขาก็อยากรักษาฟอร์มตัวเองไว้อยู่เนี่ย มันเป็น เป็นไพ่ของคนขี้ฟอร์มเยอะมากเลยนะ อ่ะ ต่อมานะคะ สำหรับ คนที่ เรียกอะไรดี คนที่คุยกันกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสสูงมากเลยที่กิ๊กของคุณ คือถ้าสมมติคุณอยากคบสบายๆ เขาอาจจะอยากผูกมัดคุณก็ได้นะในเดือนนี้นะคะ คือเขาติดใจคุณมากเลยนะ แต่ดูๆแล้วคุณเนี่ยชิวๆมากกว่านะคะ คุณก็ไม่ได้อยาก คุณไม่ได้ คุณอาจจะไม่ได้อยากเป็นแฟนกับเขา หรือว่าจริงจังกับเขาในตอนนี้ เพราะรู้สึกว่าเขายังเด็กเกินไป แล้วก็แค่คือคุณไม่ได้วางเขาไว้สำคัญขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีโอกาสสูงนะที่เขาอาจจะอยากจะผูกมัดคุณนะคะ ประมาณนั้น เพราะอะไรติดใจอะค่ะ ติดใจนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นคบแบบ long distance relationship นะ แฟนจะมาหานะคะ มีโอกาสได้เจอกัน แล้วก็ความรักค่อนข้างดีนะคะ ก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร ร้อนแรงนะคะ เจอปุ๊บก็ spark ปั๊บนะคะ ก็ค่อนข้างร้อนแรงแล้วก็มันไม่ค่อยโรแมนติกหรอก แต่มันก็เป็นบรรยากาศของคู่รักที่ตัวติดกันนะคะ อืม ถ้าใครเจอแฟนในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะแบบเรียกไงดี มันมีความพิศวาสกันนะ ค่อนข้างที่จะสูง อ่ะ ต่อมาเป็นเรื่องราวของคนมีคู่ คนมีคู่ให้เรามาระวังการมีปากเสียงกันนะคะ มันเป็นความใจร้อนแล้วมันเป็นความอยากเอาชนะกัน อ่า อันนี้มันน่าจะมาจากตัวแฟนของคุณมากกว่าที่บางทีเขาทำตัวเด็กไม่มีเหตุผลนะคะ แล้วก็อาจจะติดเพื่อนมากกว่าติดคุณ ก็เลยกลายเป็นว่าไปฟังเรื่องราวอะไรจากข้างนอกมาเนี่ย เขาค่อนข้างให้น้ำหนักเพื่อนเขาอะมากกว่าตัวเรานะคะ คือเขาอาจจะเหมือนกับว่าเขาต้องออกเดินทางไหม แล้วเหมือนเขาต้องไกลคุณ เขาก็เลยแบบพอมันไกล พอมันเริ่มแบบจะได้ไกลกันแล้วอะเขาก็เลยเออหันไปคุยกับเพื่อนมากกว่า แล้วก็เลยไม่ค่อยได้หันมาคุยกับเรา อีกส่วนหนึ่งคือมันมีมีจากไพ่เนาะ judgment เนี่ย คุณต้องไปบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขา แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเสียใจ แต่คุณน่ะก็ทำอะไรไม่ได้นะ คือมันเป็นสิ่งที่คุณคิดแล้วว่ามันจำเป็นที่จะต้องบอกนะคะ เพราะว่าจะได้แก้ปัญหาเดวิลเพื่อให้คุณสบายใจ เพื่อให้คุณได้รู้สึกปลดปล่อยตัวเอง คือมีบางสิ่งบางอย่างที่แฟนคุณน่ะทำแล้วคุณน่ะรับไม่ได้ คุณก็ไปบอกเขาอ่ะคิดมานานแล้วนะคะ ก็เลยไปบอกนะ พอบอกแล้วเขาก็เลยอ่ะเสียใจนิดนึง แต่ถามว่าเขายอมรับผิดไหม ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยยอมรับผิดนะคะ เออ ประมาณนี้แหละ ถามว่ามัน แต่มันไม่ถึงกับเลิกกันนะ สำหรับหนึ่งเดือนนี้ก็ยังพอไปกันได้อยู่ แต่อาจจะทะเลาะกันบ่อย แล้วก็มันแก้ปัญหาไม่ลง เพราะว่ามันคิดไม่เหมือนกันนั่นเองนะ อืม ใจร่มๆนะคะ ยังเคลียร์ไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้เวลาทำงานเนาะ อ่า ในเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกไปนะคะ ระวังเมื่อยคอ แล้วก็ อ่า เส้นประสาทตาอะไรแบบนี้ด้วยนะ อืม ปวดหลังปวดเอว เส้นเอ็นประมาณนี้นะคะ อืม หมดแล้ว ไปดูคำแนะนำดีกว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีเมษกันบ้าง ไม่ได้ทำคลิปนาน ถ้าพูดย้อนไปย้อนมาแม่หมอขออภัยนะทุกท่าน นะคะไหนดูดิไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากแนะนำอะไร Meridian นั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธินะคะ จงน้อมความสนใจแล้วก็ตั้งจิตกลับมาสนใจในสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราภายในกายเรานะคะ อ่ะการนั่งสมาธิเนาะน้อมจิตน้อมใจสนใจเรื่องของตัวเอง อย่าส่งจิตออกนอกกาย อย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่นมากนัก เขาบอกว่าการคุยกัน การกลับมาตั้งที่เขาเรียกอะไร อ่าโฟกัสกับ วัตถุประสงค์การใช้ชีวิตของตัวเราอะสำคัญกว่านะคะ มันมีไพ่หนึ่งดาบ คุณจะต้องโฟกัสที่เป้าหมายนะอ่าพลูโตนะคะพลูโตหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกับชีวิตนะคะ อ่ะคุณลองมองดูซิว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยสิ่งไหนที่มันควรได้รับการปรับเปลี่ยนนะคะ อันนี้ถามตัวเองเนาะ อันไหนที่มันรุนแรง อันไหนที่มันควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็จงทำสิ่งนั้นนะคะ อืม อันถัดมา เขาบอกว่าถ้าปัญหาไหนอ่ะมันแบบ ถ้าคุณอยู่อยู่ที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมอะไรแล้วตรงนั้นอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข จงหาทางเปลี่ยนแปลงมันนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมจงเปลี่ยนแปลงตัวคุณนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองนะคะ ใบสุดท้ายเป็นโคโนนะคะ ใช้สมองให้มากๆ ใช้สติปัญญาให้มากๆ หากคิดไม่ออกไปปรึกษาผู้รู้หรือคนที่เขาผ่านประสบการณ์มามากกว่าคุณนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยมันมีถ้วยรางวัลแล้วก็อยู่ที่ลำดับที่หนึ่งใช่ไหมโคโนสก็คือเบอร์หนึ่งก็ได้นะ หรือหมายถึงอิสรภาพก็ได้อะไรที่มันเป็น freedom นะคะ จงเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็จงอย่าไปยึดติดกับกฎเกณฑ์เก่าๆที่คุณเคยใช้อยู่ จงออกไปนอกกรอบเดิมนะคะ จงเรียกอะไรดี ออกไป คิดนอกกรอบนะ คือคิดนอกกรอบลองประสบการณ์ใหม่ๆ ดูนะคะ และสุดท้ายคุณจะรู้ว่าคุณจะเป็น คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือชีวิตที่ฉันต้องการอ่ะ เออ ไพ่มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ อ่ะ เขาบอกว่าคนเมษคุณเป็นคนที่จริงๆอยู่ไม่นิ่งอยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยเป็นคนชอบอยู่กับที่เท่าไหร่ เป็นคนที่ชอบทำ activity ดังนั้นเนี่ยการออกไปผจญภัยกับโลกภายนอก การตั้งเป้าหมายใหม่ๆ ให้สูงขึ้นอยู่เสมอๆ โดยเฉพาะเป้าหมายเรื่องของการงาน จะช่วยให้คุณหันเห เขาเรียกว่าความสนใจออกจากปัญหาที่แก้ไม่ได้มากกว่านะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ขออวยพรให้คุณมีความสุขแล้วก็แข็งแรงปลอดภัยทุกคนนะคะ ขอให้เฮงๆนะ แล้วก็ ก่อนไปนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ฝากกดไลค์สับตะไคร้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ มาช้าแต่เรามาจริงๆ <laughs> เจอกันคลิปเดือนหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ